โอ้ทำไมไทโนไททันมันเท่จังวะ เฮ้ย โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยผมก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมในเกม Jurassic World กันนะฮะก็หลังจากที่ห่างหายไปไปนานมากๆผมสำหรับเกมนี้ <laughs> เดี๋ยวเสียงเสียงดังไปปะวะเบาๆเสียงหน่อย <laughs> เออหลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆเลยครับผมสำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวผมจะกลับมาทำแล้วนะเออก็ที่ห่างหายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก กระแสตอบรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะก็เลยเลิกทำไปอยู่พักหนึ่งนะแต่ก็จะจะกลับมาทำละโอเคก็วันนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวจะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ก่อนละกัน ก็หลังจากที่ตัวเกม Jurassic World ได้อัปเดตใหม่มานะฮะก็ได้เพิ่มระบบพรีเมียมมานะฮะทุกคนนี่เป็นระบบนี้เลยนะทุกคนซึ่งระบบนี้เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับระบบ Valor Pass ในเกม อาร์ วี เลยนะเออผมก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะที่มีระบบนี้ขึ้นมานะฮะเออแต่ถ้าสลับสายฟรีอย่างผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> เออมันเป็นระบบที่เหมาะสำหรับสายเติมนะทุกคนเออแต่ถามว่ามันควรมีไหมมันก็ควรมีแหละเออโอเคก็ไปเดี๋ยวไปตีแพ็กกันเลยดีกว่านะทุกคนไปกัน มานะฮะบอกเลยว่าวันนี้นะมีแพ็กน่าตีมากนะฮะ มีแพ็กนี่นะฮะเป็นแพ็ก DNA นะ DNA แดงนะทุกคนแล้วก็อีกสองแพ็กนะ เออเดี๋ยวจะตีสักสองแพ็กแล้วกันเนาะเออตีแพ็กไหนดีวะ <laughs> เออเอาเป็นว่าตีสองแพ็คข้าง <laughs> โอ้โหแม่งพูดสำเนียงไหนเนี่ยเออแพ็คนี้มันเหลืออีกสองวันนะแพ็คนี้เหลืออีกเจ็ดชั่วโมงเอาเป็นว่าเดี๋ยวตีสองแพ็คข้างหน้าแล้วกันนะฮะเออแล้วก็มีแพ็คนี้ก็มาด้วยนะฮะนี่เป็นแพ็คแบบว่าเดินเออนั่งนั่งรถทัวร์เออ <laughs> เขาไม่เรียกเขาไม่รู้เรียกแพ็คอะไรแล้วนะเป็นแพ็คเรียก ผมเรียกผมขอเรียกว่าเป็นแพ็คนั่งรถทัวร์แล้วกันนะฮะเออแพ็คที่เล่นสนุกพอตัวเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ขอขอขอผ่านแล้วกัน <laughs> เออก็ผมแบบว่าเล่นไม่ค่อยเก่งเนาะก็ขอผ่านแล้วกันนะโอเคไปเดี๋ยวไปลุยแพ็ค DNA แดงกันดีกว่านะคนไปกัน จึ๊บ นี่โอ้โห เปิดรอบแรกมานี่ เอากูตั้งแต่เริ่มเลยเหรอวะฮะ โอ้โหดูตัวมันแม่ง คือแบบ มันมันก็เก่งเกินนะทุกคน <laughs> เออผมก็เลเวลยี่สิบหกเองนะฮะเออแต่ก็เจอตัวเก่งแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเอามาเทอโดดอนลูกพ่อ แล้วก็อันนี้ โห อ่าจอคีแล้วกันไป รอบแรกถือว่าไม่ค่อยยากนะฮะมาเลย เทอเทอราโดดอนชาร์จไปก่อนนะฮะตาม step นะทุกคนสำหรับเกมนี้ มาเลย อ่า โอ้ยเปลี่ยนตัวว่ะอ๋อ ตีเป้าตีเถอะ โอ้ไม่ตีว่ะแม่งไง เออหลังจากที่เลเวลผมเริ่มเยอะเนี่ยบอทมันก็เริ่มฉลาดขึ้นนะฮะเออผมก็แบบแบบเริ่มเริ่มเล่นยากแล้วไง <laughs> หลังจากที่เล่นง่ายมาหลาย อี พี นะฮะ อ่า แล้วก็ โอ้โห มันตีสองอ่ะ เอ้ย สวย ตีสองแบบนี้ อ่า damage พอวะ เดี๋ยวขอคำนวณ damage แป๊บนึง เดี๋ยวไม่น่าพออ่ะ เปลี่ยนตัวล้าน มาเลย อืม ตีสาม โอเค ไป ไปคุยกับรากมะม่วง ปั้ง สะบัดหนึ่งทีเรียบร้อยนะฮะ <laughs> เจอ เจอตุ๊ก ตุ๊กเข้ไปหน่อย เออ ตุ๊กเข้หัว หัว หัวฉลามคอนนะฮะ ฉลามหัวคอนนะฮะ เออ ผมมันเปลี่ยนตัวว่า ก็มาดิครับ เวลเก้า เวลสิบ ดูก็รู้ว่าใคร อื้อหือ แม่งมันชาร์จว่ะ เริ่มเล่นยากแล้วไง <laughs> เออ มาเลย โอ้โห ชาร์จสอง ชิบหาย โอ้ แม่งเอ้ย หัวฉลามกูแตก เรียบร้อยนะฮะ เอื้อ ไม่นะลูกพ่อ แม่งมันชาร์จหมดเลย นึกว่ามันจะกัน โอ้โห มาไม่เป็นไร เธอ เธอลาโดดอน จัดการมันลูกพ่อ มา ตีมัน นี่ สะบัดหนึ่งทีเรียบร้อยนะฮะ ไง ไปนอนซะ บังอาจมาฆ่าลูกข้า หมายถึงว่า เอ้ย ไอตัวนี้เมกาโลซอรัสนี่ว่า โอ้โห ว่าทำไมหน้ามันคุ้นๆนะฮะ เออ แต่เมกาโลในเกม Jurassic World นี่ โอ้โห ตัว ตัวอย่างใหญ่นะฮะทุกคน มา ถือ นี่ ท่าไม้ตายไปเลย เทอราดอน จิก จิก นี่ ไม่ใช่จิกดิ ควร เรียบร้อยนะฮะ แม่ ไปนอนซะเมกาโล นี่มันตอนเช้าอยู่เลยนะ โอเคนะฮะ ก็จบกันไปรอบแรกนะฮะ เออ ก็เป็นรอบแรกก็ผ่านไปอย่างฉิวเฉียดนะฮะ เออ มา รอบที่สอง ขอให้ไม่เจอตัวโหด จึ๊บ โอ้โห ก็ ก็ยังดีที่มัน มันไม่โหดมากนะฮะ <laughs> เออ โอเค โอเค มันถือว่าไม่โหดมากนะทุกคน อ่า ทีเล็กลาน ไทราโน ตัวหนึ่ง ทาปีไป แล้วก็มา หัวขวานเหมือนเดิม <laughs> หัวค้อนนะฮะ แน่ มัน มันรูปร่างคล้ายกับฉลามหัวค้อนไง โอเคมา ชาร์จไปก่อนตามสเต็ป มาเลย ก็ตอนนี้ผมกำลังหัด entertain นะฮะ <laughs> เออ อาจจะแบบพูดติดขัดอะไรบ้างนะทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค มันตีมา มันตีมาเมื่อไหร่วะ โห ลืมอีกแล้ว <laughs> เออ โอเค ชาร์จไปก่อนแล้วกัน โอ้ ตีเลยเปล่า เปลี่ยนตัวปะโถ เฮ้ย เฮ้ย ทีเดียวเปล่า เอ๊ะ โทษทีพี่กันไอ้น้อง อ่าฮะ จะทำพี่เหรอ ไกโปตุคาต เจอทาเพพี่หน่อยเป็นไง เมื่อกี้ตีหมดเลยใช่ไหม หืม เรียบร้อย ไปนอนซะ นี่ เป็นไงไก่ปูทุกคาด มาดิวะ มาคอยาวหูคอยาวแม่งได้เปรียบธาตุว่ะ ตีเป้า ตีสองว่ะ เออ ไม่เป็นไรลูกพ่อ อย่างน้อย ลูกก็ทำเต็มที่แล้ว มา ไอ้คอยาว เหลือไว้หนึ่งใช่ไหม เจ็บ เจ็บ ต้องตีเผื่อนะฮะ ถ้าไม่ตีเผื่อมันไม่ตายนะทุกคน ไปนอนซะ กัดหนึ่งทีเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห คอขาดเลยทีเดียวนะสำหรับคอยาว ทุยไม่ใช่นะ <laughs> เออ มาดิว่า เอ้ย ตัวนี้ยังผมยังไม่ได้จับทีนี่หว่าในเกมอาร์คเนี่ยต้องจับแล้วแหละ เออ แต่ค่อนข้างหายากนะตัวนี้ เป็นไง โอ้โห ทีเล็กกูแตก ไม่เป็นไรยังเหลือ ตุ๊กเคหัวค้อนอยู่ ยังเหลือตุ๊กเคหัวค้อนอยู่ โอ้โห เรียกซะโคตรโหด ตุ๊กเคหัวค้อน เป็นไงถ้าไม่ตายไปดิ นี่กัดกล้องหนึ่งที เรียบร้อยนะสะบัด แม่ โอเคนะทุกคนก็จบกันไปรอบที่สองนะฮะ อ่า สำหรับแพ็ค DNA นะฮะ แม่ บอกเลยว่าชิวๆนะทุกคน โอ้โห โม้ไปหนึ่งที มาว่าได้ DNA อะไร เจ็บ อ่า ได้ เอ ของเจ้าแรปเตอร์นะฮะ อุ้ย ได้ได้ เอ อื่นด้วยนี่นะ เออ ก็ถือว่าดีนะทุกคน ว้าว เจ็บ มา ต่อแพ็คสองเลย เดี๋ยวเราขอรับนี้แป๊บนึง เอาเฮ้ย กดผิด โอเคทุกคนกลับมากันอีกรอบนะ เมื่อกี้กดผิดนะฮะ ไปกดไอ้ ไอ้เงินคำว่าฟรีนี้นะฮะ โอ้โห จบเลย มา มารับนี้แป๊บหนึ่ง นี่จะเห็นว่ามันจะสะสมแต้มนะ นี่มันก็ได้แต้มไปเรื่อยๆเนาะ ก็เมื่อครบ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยจะไปขั้นต่อไปนะฮะ แต่ถ้าอยากได้เร็วก็เสียเงิน ห้าร้อย นะ บอกเร็วโคตรเยอะเสียเงิน ห้าร้อย เออ ผมขนาดผมแม่งแบบมีแค่ สองร้อยแปดสิบ เองอ่ะ เออ โอเคมา เอ้ย เปิดนี้แป๊บนึง เป็นไง ได้พื้นที่ โอ้โห เวลขึ้นโคตรเยอะ สวย มา ต่อแพ็คสองเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เอ้ย หรือว่าตีแพ็คนี้ดีวะ แหม เป็นรูปไอ้นู้นนะ เป็นรูป เอ่อ อะไรวะ อินโดมินัสเล็กนะฮะ อ่า ในหนังอะเคยเห็นอยู่ โอเคมา เอาแพ็คนี้ละกัน ว้าว เทอราโดดอนเอาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอวะ โอ้โห แม่งกระตุก เฮ้ย โอ้โห อีเกมแม่ง เออ ก็ถ้ามีอาการกระตุกต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือมือถือผมมันไม่ได้แบบว่าดีอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เอาไงดีวะ มา ทาปีไปก่อนละกัน <laughs> ทา ทาปีจาซอรัสนะฮะ อ่า ผมเพิ่งได้มานะทุกคน เอ่อ โอ้โห กระตุกว่ะแม่ง อืม โคตรเซ็งดูดิ โอ้โห เอ่อ เอาตัวนี้ละกัน จึ๊บ แล้วก็ อ่ะ สเตโก เอากดไม่ติดอีก แม่งเลือกอย่างยากอ่ะ โอ้โห เกมกระตุก มา กดเริ่มกันเลย เออ โอ้โห ว่าจะกดเริ่มได้ เออต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้ามีเกมแหลกนะฮะมันคือมันมันแหลกอยู่แล้วนะฮะทุกคนสำหรับเกมเนี้ยคือเวลามีตัวแบบว่านับเวลาเยอะๆอ่ะเออมันมันจะแหลกนะทุกคนโอเคโอ้ไอดอนแม่งตีสองเลยเหรอวะเฮ้ยเกรงใจทาเปหน่อยอ่านี่ทาเปเวอร์ชันสองนะ <laughs> ทาเปแบบไฮบริดนะทุกคนโอเคเมื่อกี้ตีหมดใช่ไหมทาเปไปนอนซะนี่โอ้โหเข้าเต็มหัวเต็มหน้าสำหรับทาเปจาราโอ้โหแพ็กกิแพ็กกิมาเลยมาตีสองไหมสวยตีสองเออไม่เป็นไรลูกพ่อพี่คำนวณไว้หมดแล้วไอ้น้องมาเมื่อกี้มันตีหมดฮะเดี๋ยวตอนนี้น่าจะเล่นง่ายนะทุกคนเพราะว่ามันมันตีรัวๆเลยนะฮะนี่คำรามหนึ่งตีสะบัดเรียบร้อยนะแล้วจะคำรามเพื่ออะไรในเมื่อมันสะบัดหาง <laughs> หยอกหยอกเอามาตัวสุดท้ายตีสามเปล่าโอ้โหตีหนึ่งว่ะเอออ่าเหลือสองใช่ไหมเหลือสองคำนวณ damage แป๊บนึงเจ็บร้อยเก้าห้าเออน่าจะพอนะฮะไปเลยตีหกเจ็บการสองแล้วไงใครแค่นี่กัดแล้วก็สะบัดเรียบร้อยนะฮะทุกคนแม่โอเคนะทุกคนก็จบกันไปรอบแรกนะฮะสำหรับแพ็คนี้นะฮะมาต่อกันเลยเจิบมาต่อเลยทุกคนเจิบโอ้โหกระตุกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> มารอบสุดท้ายแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ผมก็ไม่อยากทำคลิปนานหรอกโอเคโอ้โหแล้วแม่งแบบชิบหายแล้วไงเอ่อเจ้าตัวกินพืชไปมันมันก็ไม่ได้ดิโอ้โหแม่งมีแต่ตัวกินพืช <laughs> โอ้แล้วเกมก็แหลกเกินโอเคมาราชาซอรัสเอาหน่อยลูกพ่อเจ็บมาไก่โพตุคัดลูกพ่อเอามาหน่อยโอ้โหทีเดียวตายเลยนะเนี่ยไปทีเดียวเลยนี่สะบัดหนึ่งทีเรียบร้อยนะฮะอย่างรวดเร็วสับทีเล็ก <laughs> เออเพิ่งมาแล้วก็เพิ่งไปนะฮะโหมาเลยไอคอยาวเออมันอ่านว่าอะไรวะซูเปอร์ลาซอซอรัสหรือเปล่าอ่ากำลังอ่านภาษาอังกฤษนะโอเคมาตีหนึ่งนะทุกคนเย็บเหลือเหลืออีกหนึ่งใช่ไหมอ่ามันไม่พอว่ะ damage อ่ะชาร์จไปก่อนแล้วกันตีเปล่าเฮ้ยมันตีร้อยหกสิบผมจะตายไหมเนี่ยโอเคมันไม่ตีนะฮะอ่ามันเหลือสองเหลือสามเอ้ยมันมันตายอยู่นะทุกคนมาเลยกันสองสวยนี่สะบัดเรียบร้อยนะสำหรับคอยาวแม่โหคลิปนี้แม่งไวแน่นอนเลยว่ะ <laughs> เออตีสักสามแพ็คดีไหมด้วยทุกคน เออ แม่งเอ้ย โอเค ตีสอง ไม่ตาย บอกแล้วไกโพดูคัสพี่มันโหด เอ้ย แล้วผมจะเอาตัวกิน กินเนื้อมาทำเพื่ออะไรวะ เออ แม่งเอ้ย ตัวเดียวแม่งก็เสร็จละ นี่เป็นไง นี่เคาะไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะฮะ โอเคทุกคนก็จบกันไปรอบสุดท้ายนะฮะ โอ้โห อย่างเร็วนะฮะคลิปนี้ แม่ง <laughs> โอเค โอเค มา มาเปิดกันว่าได้อะไร นี่นะก็จะได้ เอ่อ พวกธาตุน้ำนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปเล่น พี วี พี น้ำดีกว่าสำหรับคลิปนี้มาตีแพ็คเล่นๆก่อนแล้วกันเนาะ เออ แบบว่าเปิดแบบว่าการกลับมาของเกม Jurassic World ของผมเองนะฮะ โอ้โห โคตรดวงดี แม่งได้การ์ด legend เออ ถ้าได้การ์ด super rare นี่คือดวงซวยนะฮะ เออ ดวงตกนะฮะ โอเคป่ะ ใส่กันเลยดีกว่า เอ่อ อยู่ไหนวะ นี่ไง ธาตุน้ำ เป็นไง ตัวนี้ก็เป็นธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ แต่ใช้เวลา สามดี เลยนะฮะ สามวันเลยนะฮะ สอบสองตัวนี้ โอเคทุกคนก็ถือว่าคุ้มเนาะ เออ ว่าได้สองตัวแบบว่าได้โคตรดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวตัดจบไว้เพียงเท่านี้กันเลยดีกว่านะทุกคนเพื่อจะได้คลิปไม่เป็นนานเกินไปนะฮะ โอเคทุกคนก็เป็นยังไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกันด้วยผมจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนี้เองนะ คลิปหน้าไปรอติดตามได้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วเจอกันในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ ปิ้ว ไปแล้วผมบ๊ายบาย